แล้วก็ธรรมชาติของความว่างเปล่าของจักรวาลย่อมมีอยู่มันจะเป็นคู่เป็นธรรมชาติที่คู่กันนี้ตลอดไปเป็นอนัตตา แม้แต่ว่าขันธ์ห้าคุณดับไปแล้วเนี่ยเวลาคุณนิพพานไปคุณเลย ภาพ รู้ที่มันนิพพานแล้ว แต่ไอตัวเวลาตัวจักรตัวที่มันออกมาหมุนเนี่ยที่เป็นสมมติมันก็ออกมาได้อีกไม่ใช่ว่า
อ๋อ
ไม่ใช่ว่ามันจะคุณจะไปรอว่ามันดับหายไปไม่ใช่ความหมุนมีอยู่ความไม่หมุนมีอยู่แต่คนแต่ผู้
มันดับหายไปเลย
ผู้ที่จะไปยึดมันไปอะไรกับมันนั้นไม่มี ต่อให้คุณนิพพานแล้วเนี่ย ขันธ์ห้าดับแล้วเนี่ย มันจะออกมาสมมุติได้ออกหมุนออกมาหมุนได้
อ๋อ
มันไม่มีอะไรดับขาด
แสดงว่าความเข้าใจผิดคือคือคือเรา เราคิดว่ามันจะต้องดับขาดแล้วเป็นความไม่มีแต่จริงๆคือในธรรมชาติของมันเนี่ยไอ้สิ่งที่มันหมุนเป็นจักรมันก็หมุนไปไอ้ความไม่มีที่มันไม่มีเนี่ยมันก็อยู่ของมันไปแม้
เออแต่ไอไอ เมื่อถ้ามันเป็นธรรมชาติแท้ๆเนี่ยผู้ไอไอคนยึดเนี่ยมันจะไม่มีเพราะว่าในธรรมชาติไม่มีคนยึดธรรมชาติไม่มีการยึดซึ่งกันและกัน ดินไม่ยึดน้ำน้ำไม่ยึดลมลมไม่ยึดไฟไฟไม่ยึดดินอะไรคือธรรมชาติของธาตุรู้มันก็ไม่ได้ยึด คือมันมีดินน้ำลมไฟอากาศธาตุรู้หกธาตุไอ้หกธาตุเนี่ยมันไม่มีการยึดซึ่งกันและกันแต่มันมีเกินมาคือ
ครับ
มันมีตัวเราที่จะไป ให้มันเหลือแต่ ความไอ้ไอ้ธาตุที่มันไม่ไม่มีไม่มีไม่มีสังขารบุญไปแต่ในธรรมชาติของทุกสรรพสิ่งอ่ะแม้แต่ในความว่างก็มีคลื่นพลังงานหายไม่ได้ มันมีคลื่นพลังงานเกิดอันไหนที่เป็นคลื่นพลังงานเนี่ยมันก็เกิดเกิดดับดับเป็นเรื่องของธรรมชาติมันไม่ใช่ว่า เราไปทำให้มันเกิดเกิดดับดับ แต่ไอ้ธรรมชาติของความไม่มีเนี่ย ในธรรมชาติของความไม่มีมันมีสองธาตุคืออากาศกับธาตุรู้
ครับ
มันเป็นมันเป็นรวมกันแต่ในความไม่มีเนี่ยมันก็มีความมีอยู่คือมีคลื่น เรียกว่ากระแส ยังมีกระแสของคลื่นไอ้กระแสของคลื่นนี่คือตัวหมุน
อ๋อ
ตัวสมมุติ เพราะคุณจะเหลือแต่ความไม่มีอะไรไม่ได้มันจะมีมันจะต้องมีกระแสของคลื่นเขาเรียกว่า พลัง พลัง พลังของจิตบริสุทธิ์ของธาตุรู้บริสุทธิ์ พลังของธาตุดินทุกในธาตุทุกธาตุมีพลังนะ
ครับ
ดินก็มีพลังน้ำก็มีพลังลมก็มีพลังไฟพระอาทิตย์นี่ก็มีพลัง อากาศนี่ก็มีพลังธาตุรู้ก็มีพลัง และในตัวพลังนี่คือตัวขับเคลื่อน ตัวขับเคลื่อนที่ทำให้ ธรรมชาติเนี่ย มันมันมีลมพัดให้คุณเย็นสบายได้คือธรรมชาติเนี่ยมันต้องสมดุลไม่งั้นในโลกนี้จะมีคนอยู่ไม่ได้ มันก็จะกลายเป็นดวงอาทิตย์หรือเป็นดาวดาวอังคารดาวอะไรที่ มันไม่สมดุล
มันก็เหมือนคุณสมบัติมันอย่างเงี้ยครับ
โดยคุณสมบัติของมันที่ทำให้ความสมดุลคือมันต้องมีกระแส มันเลยมีการกระแสหมุนเวียนในธรรมชาติทำให้คุณเย็นสบายทำให้สิ่งมีชีวิตอยู่ได้
อ๋อแต่
มันจะเหลือแต่ความว่างไม่ได้
แสดงว่าไอ้ที่ถ้ามันไปเหลือแต่ความไม่มีอะไรเลยเนี่ยมันก็กลายเป็นว่ามันเป็นไม่มีไม่มีคุณสมบัติมีแต่มีแต่ความว่างไม่มีอะไรเลย
คือไม่มีอะไรเหลือเลยมันก็เท่ากับว่าจักรวาลนี้ไม่มีอะไรเลยมันก็ไม่มีคุณสมบัติของจักรวาลเลย
มันก็เหมือนไฟไม่มีความร้อนไม่ไม่มีดิน
ใช่ใช่ใช่
ดินไม่แข็งอะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจผิดคือเข้าใจผิด คือไออากาศกับธาตุรู้เนี่ยก็มีคุณสมบัติดินก็มีคุณสมบัติน้ำก็มีคุณสมบัติในอากาศก็มีคุณสมบัติธาตุรู้ก็มีคุณสมบัติ
อ๋อ
คุณจะดับคุณสมบัติมันเหลือแต่ความไม่มีอะไรมันก็จะ มันก็จะเป็นไปไม่ได้คุณจะเอาแต่ดวงอาทิตย์มาไม่เอาความร้อนมา
แสดงว่าไอ้จักรที่มันหมุนนี่ก็คือมันก็หนึ่งในคุณสมบัติของมันอย่างเงี้ยเหรอครับ
ถูกต้องแต่มันเพียงแต่ว่าถ้ามีถ้าเป็นความเข้าใจผิดอ่ะมีตัวเราเข้าไปยึดอ่ะมันก็จะเป็นจักรของ
ของเรา
ไอ้เป็นจักรของปฏิจจสมุปบาทแต่ถ้า มันเนี่ยไม่มีคนยึดจักรเนี่ยมันก็หมุนไปเป็นเป็นธรรมจักร
ครับ อ๋อ อ๋อต่างกันยึดยึดก็คืออวิชชาเนี่ยมันก็คือจักรจักรที่มันเป็นภพชาติแต่ว่าถ้ามันเป็นวิชาเนี่ยมันก็คือจักรที่เป็นธรรมจักรที่มันที่มันหมุนเป็น
ที่มันหมุนทำลายความหลงผิด
ครับ แต่ก็คือทั้งสองจักรมันก็คือเกิดจากความไม่มีอะไรซึ่งเป็นแสดงว่าไอ้สองอันเนี่ยมันก็เป็นแค่คุณสมบัติของมันแต่ว่ามันต่างกันที่ว่าไอ้ความยึดกับไม่ยึดนี่นะ
ใช่ใช่ อีกอันหนึ่งหมุนไปในสู่ความทุกข์แล้วเวียนว่ายตายเกิด
ครับ
อีกอันหนึ่งอ่ะ ก็หมุนไปให้หายโง่ ก็คืออย่างเงี้ยจะเป็นธรรมจักรก็หมุนไปหายโง่อย่างเงี้ยอย่างที่ว่าเข้าใจผิดคือเข้าใจผิด ก็คือเอาธรรมจักรมาล้าง
แสดง
ธรรมจักรก็เนี่ยอย่างที่เราเมื่อสมมติว่าอย่างหลวงตาไม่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 มีผู้ยึดแล้วเนี่ยหลวงตาก็ส่งธรรมจักรเข้าไปหมุนในใจท่าน
ครับ ครับ
ทำให้ท่านเนี่ยหายโง่ เอาไปเอาไปเอาไปสู้กับไอ้ไอ้ไอ้วัฏจักรที่เป็นปฏิจจสมุปวัฏจักรเอาธรรมจักรอะเข้าไปสู้กัน เหมือนจักรสองอันอะมาสู้กัน
คือเราธรรมจักรไปไปเปลี่ยนวัฏจักร
ใช่ใช่
ข้างในมันก็เลยเป็นคุณสมบัติของธรรมจักร
เออ มันก็เลยแล้วก็หมุนไม่ใช่คนอื่น เลย มันไม่ใช่ว่าพุทธเจ้าตายแล้วหายสูญแต่ไม่ไม่มีตัวพุทธเจ้าเท่านั้นเอง กลายเป็นเป็นพุทธบัติของธาตุรู้แต่ก็หมุนไป หมุนไปช่วยทุกสรรพสัตว์ได้
อ๋อแปลว่าความเข้าใจผิดของผมตลอดเนี่ยคือไอ้ความไม่มีอะไรของมันเนี่ยมันมันเป็นพื้นแต่จริงๆคือมันต้องมีอะไรซึ่งซึ่งเป็นเป็นจักรอันนี้แต่คือจักรมาต่างต่างกันว่าจักรโง่หรือจักรฉลาด
ใช่ใช่ใช่ ที่เราบอกว่าแล้วถ้าอย่างนั้นเนี่ยไอ้ที่ว่าพอไปเป็นธาตุรู้ที่ไม่มีไม่มีอะไรอ่ะแล้วคุณสมบัติหายไปไหนล่ะ คุณสมไอ้เนี่ย ที่เป็นบารมีหายไปไหนอ่ะ
ครับ
บารมีเนี่ยมันมันเป็นเป็นคุณสมบัติของธาตุรู้เลย มันหมุนได้ หมุนออกมาช่วยเหลือทุกสรรพสัตว์ทั้งหลายได้ มาเป็นธรรมจักรได้ แต่ไม่เป็นวัฏจักรแล้ว
จริงๆนี้คือมันก็เลยไอ้การคิดคิดจะไปทำลายล้างจักรพวกนี้ซึ่งมันก็ยิ่งเป็นความคิดที่มันยิ่งผิดใหญ่เพราะ
ยังผิดเลยที่คุณจะจะจะคุณจะทำลายสิ่งที่กระเพื่อมสิ่งที่ไหวตัวทั้งหมดให้เหลือแต่ความไม่มีอะไร คุณนี่ก็จะผิดว่า คุณเลยคิดว่าเออเมื่อมันหมุนในใจผมตอนนี้มันหมุนลิ่ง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 ในในธรรมเนี่ยคือมันมันหมุนไปในธรรมลิ่งลิ่งลิ่งเลยสักวันหนึ่งอ่ะมันมันหมุนได้สักวันหนึ่งมันคงดับได้แสดงว่าเข้าใจผิดแล้วในใจลึกๆว่า ไปรอความหวังว่าอันนี้ไอ้มันในใจเราเนี่ยมันหมุนโอ้ตอนนี้มันในใจมันหมุนไปในธรรมมันกวาดล้างลิ่งลิ่งลิ่งเลยสักวันหนึ่งอ่ะมันมันหมุนได้สักวันหนึ่งก็จะดับได้แสดงว่าเข้าใจผิด
จะไปทำลายจักรทิ้ง
ก็กลายเป็นมีตัวที่รอความหวังว่าสักวันหนึ่งไอ้ความหมุนในใจเนี่ยมันจะดับลง
โอ้อันนี้นี่
อันนี้ร้ายกาจมากเลยอันเนี้ยผิดผิดอะผิดร้ายกาจเลย
มันเป็นความโง่นี้มันเลยมันเลยต้องต้องมีคนที่จะชี้อยู่ในแต่ละขณะ มันก็
อย่างนั้นธรรมจักรก็ไม่มีอะสิ ธรรมจักรใช่ไหมกับวัฏจักร
ครับ
วัฏจักรคือหมุนเหมือนกันเนี่ยแต่หมุนเนี่ยอย่างโง่ พายทุกข์พายเวียนว่ายตายเกิดแต่ธรรมจักรอะหมุนอย่างฉลาดคือหมุนช่วยเหลือกู้คืนสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ครับ
ทวนกระแสปฏิจจสมุปบาทคือทวนคนละคนละรอบ ไอ้แต่ทวนไปทั้งสมมติว่าหมุนไปทางขวาไอ้ไอ้วัฏจักรหมุนทางขวา เวลาตายแล้วเวียนซ้าย เวลาเกิดเนี่ยหมุนขวา เวลากระบวชนาคมันเกิดนะเกิดหมุนเวียนขวาหมุนรอบโบสถ์อะ
อืม อ๋อ
เวลาตายอะหมุนเวียนซ้าย
เลี้ยวซ้าย
อ๋อตอนเผาเข้าเมรุนะครับ
ใช่ใช่ใช่เวลา
เวลาตายหมุนเวียนซ้าย
บนรอบเมรุ
อ๋อ
หมุนความโง่ ไม่เกิดอีกตายจากโลกหมุนเวียนซ้าย นี่แหละคือธรรมจักร แต่ไอ้ วัฏจักรหมุนเวียนขวา
ให้มันหมุนสลับด้านกัน
หมุนสลับด้านเพื่อเพื่อมันเปลี่ยนทิศทางเปลี่ยน ล้างกันล้างใหม่ให้มันหายโง่
โอเค
แต่นี่ก็คือตัวตัวสมมุติ
ครับ
ให้เห็นว่าเออมันอีกอันหนึ่งมันวัฏจักรอีกอันหนึ่งธรรมจักร อย่างนั้นธรรมจักรจะมียังไงเนี่ยตอนที่เราบอกว่าเดี๋ยวนี้ธรรมจักรหมุนเร็วมากเลยตอนนี้ช่วงหมุนลิ่ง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 เลยธรรมจักรอ่ะมันยังมันก็เรายังบอกธรรมจักรหมุน เราไม่บอกว่าธรรมจักรไม่มีอะไร เดี๋ยวก็ชื่อจักรทำไมธรรมจักรแต่มันไม่มีคนยึด ธรรมจักรไม่มีคนยึด ไอ้วัฏจักรเนี่ยมันหมุนไม่มีคนยึดมันหมุนแบบโง่มันเลยทุกข์หมุนด้วยอวิชชามันเลยทุกข์เลยเวียนว่ายตายเกิดเรียกว่าวัฏจักร แต่ธรรมจักรเนี่ย มันไม่มีคนโง่แล้วมันไม่มีคนไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาแต่มันก็ยังหมุนอยู่
ครับ
มันก็ยังหมุนเป็นธรรมจักรเพื่อ ช่วยเหลือเกื้อกูลสรรพสัตว์ให้เป็นธรรมนี่ไง ไม่งั้นพุทธเจ้าตายแล้วสูญหมดถ้าไม่มีธรรมจักรอะ ตายแล้วไม่ไม่ใช่ว่าพุทธเจ้ามีอยู่แต่ไม่ใช่ว่าตายแล้วพุทธเจ้าศูนย์
ครับ
คือแต่ธรรมจักรนี่อยู่ พุทธเจ้าตายไปแล้ว ปรินิพพานไปแล้วก็มันเป็นธรรมจักร แล้วก็ พระธรรมก็ธรรมจักร พระอริยสงฆ์ปัจเจกพุทธเจ้าก็เป็นธรรมจักรไปเป็นธรรมจักรหมดแหละ เออหมุน เป็นธรรมจักรที่หมุนได้แต่มันในความหมุนเนี่ย มัน จะมีความไม่มีอะไร คือมันมันมันหมุนมาจากความไม่มีอะไรแต่ในความไม่มีอะไรอ่ะมันมีอะไรหมุนอยู่แต่ไม่มีคนยึดมันต่างกัน หมุนเหมือนกันเนี่ยธรรมจักรหมุนเหมือนกันแต่หมุนเนี่ยเพื่อกวาดล้างอวิชชา แต่ไม่มีคนยึด ก็เหตุปัจจัยอ่ะทุกอย่างมันไม่มันก็อยู่ที่เหตุปัจจัย ธรรมจักรอ่ะคือเหมือนกับว่าพุทธเจ้าจะปรากฏขึ้นมาได้ เป็นปรากฏเป็นสมมุตินะไม่มีตัวพุทธเจ้านะ พระอรหันต์จะปรากฏขึ้นมาสอนเนี่ยมาชี้แนะได้เนี่ยคือเหตุปัจจัยตรงกันคือธรรมนั่นเอง คือธรรมตรงกัน เหตุคือธรรมตรงกันธรรมที่ว่า สิ้นเหตุยึด พอสิ้นเหตุยึดธรรมมันก็ เริ่มตรงกันเพราะว่ามันเป็นธรรมอันเดียวกัน <laughs> มันก็เป็นธรรมอันเดียวกันก็ พากันหมุนเข้าไปในจักรอันเดียวกันคือไป ทำลายล้างอวิชชาในดวงจิตวิญญาณอื่นโง่อื่นๆต่อไป เพราะฉะนั้นถ้าตราบใจตราบใดเราใจเรายังไม่เป็นธรรมที่สิ้นยึดเนี่ย จักรนี่มันก็ไม่หมุนในใจเราอะ จักรข้างนอกมันก็ยังไม่หมุนแต่ความจริงเนี่ยจักรมันพร้อมจะหมุนนะแต่ในจักรในใจเรายังไม่หมุน ว่าเรายังเป็นโลกเรายังไม่เป็นธรรมที่สิ้นยึด พอใจเราเนี่ยมันเป็นธรรมที่สิ้นยึดจักรก็หมุนเลยความจริงอะจักรมันหมุนมันอยู่แล้วแหละแต่เราอะมันไม่มันไม่หมุนสักที คือจักรเนี่ยมันมาหมุนล้างให้เราตลอดเวลาว่าเมื่อไหร่มึงจะหายโง่ทีวะธรรมจักรมันพูดได้ธรรมจักรพูดได้เมื่อไหร่มึงจะหายโง่ถ้ากูช่วยมึงจะตายหายอยู่เลย มึงไม่หายโง่สักทีปล่อยกูหมุนอยู่คนเดียวหมุนอยู่ฝ่ายเดียวอ่ะที่หลวงปู่ทาจะพูดอยู่เสมอพุทธปล่อยให้พุทธเจ้าหมุนอยู่ฝ่ายเดียวตกมืออยู่ข้างเดียวพวกเราไม่เมตตาพุทธเจ้าเลยเนี่ย พระพุทธเจ้าพูดได้มึงทำไมมันไม่ หายโง่สักทีวะปล่อยกูช่วยอยู่ข้างเดียวอยู่ได้
แสดงว่าผมนี่หนักหนักกว่านั้นอีกคือมันหมุนแล้วไปทำลายจักรอีก
ใช่ใช่ เขาคาดหวังนะ
หมุนไปทำลายจักร
ไอ้อาทิตย์อะ ยังไงนะผิดยังไงนะที่มาที่บัญชีมาไม่ทันอันพวกนี้ก็มาไม่ทัน
ผมกราบเรียนหลวงตาว่าคือตั้งแต่ที่หลวงตาชี้ให้ว่าคือ มันยังมีตัวเราที่ที่เป็นผู้รู้แจ้งอยู่ก็คือสองสามวันก็คือ คือข้างในมันเหมือนเป็นจักรที่มันหมุนหมุนอยู่ตลอดเวลาเลยแล้วก็คือ ผมก็เลยกราบเรียนหลวงตาว่าก็คือ เดี๋ยวไม่เป็นไรคือมันจะหมุนแรงยังไงก็คือเดี๋ยววันหนึ่งมันจะมันจะต้องดับลงไปหลวงตาท่านก็เลยชี้ให้ว่าแสดงว่าในใจลึกๆเราเนี่ยเราหวังว่ามันจะต้องดับลงไปแล้วก็คือมันจะกลายเป็นความ ไม่มีอะไรเลยแต่หลวงตาท่านว่าจริงๆแล้วคือจักรจักรกับความไม่มีอะไรเนี่ยคือมันต้องหมุนหมุนด้วยกันตลอดเวลาถึงแม้ว่า จะจะนิพพานไปแล้วแต่จักรอันเนี้ยก็คือยังหมุนอยู่มันจะไม่มีเฉพาะที่เป็นความไม่มีอะไรอยู่อย่างเดียวแต่จักรอันเนี้ยมันยังต้องหมุนอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าเปลี่ยนจากจักรที่มันเป็นจักรความโง่ก็คือที่มันนำไปสู่ภพชาติเนี่ยเปลี่ยนเป็นจักรที่เป็นธรรมจักรที่ที่ที่กวาดล้างใน อวิชชาอะไรต่างๆและจักรของเราแล้วก็จักรอันเนี้ยก็จะหมุนไปยังกับดวงจิตอื่นๆอยู่ตลอดเวลา อันนี้ก็เลยเป็นความเข้าใจผิดว่าไอ้จักรที่มันหมุนที่เป็นเป็นปัญญาเนี่ยก็คือเราจะไป ไปรอไปทำลายจักรอันนี้ทิ้งแล้วก็ให้เหลือแต่ความไม่มีอะไรหลวงตาท่านก็เลยชี้ให้ใหม่ว่าไอ้นี่เป็นความเข้าใจผิด
คือตลกมากเลยคือธรรมจักรเขามีมาเพื่อให้มันหายโง่นี่มันจะทำลายทำลายเอาจักรหมุนปัญญาที่มันหมุนจีจีจีที่มันทำลายอวิชชาอยู่จะไป จะเป็นทำลายสติปัญญาไปหมดไป ก็คือกะจะให้มันเกลี้ยงเกลาว่างเปล่าไม่อะไรเลย เอออย่างนี้มันมีตัวตนรอความหวังความปรารถนาอยู่ที่มันเป็นผิดนี่แหละรอที่ผิดผิดอยู่แล้วก็ยึดอยู่ก็ไม่รู้ตัว มีตัวตนนะมีตัวเราจะไปเอาความว่าไม่มีอะไรไม่เหลืออะไร มันจะไม่มีอะไรหมุนเลยทุกอย่างว่างเปล่าเกลี้ยงเกลาเลยไม่ใช่
คือเนียนกริบขึ้นทุกวันทุกวัน
เรียนเราเห็นแล้วเรียน ในใจเราก็หมุนนี่ฮะมันก็หมุนลิ่ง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 แต่มันหมุนเป็นปัญญาสติปัญญากวาด เอาวิชาหายโง่ แต่นี่ถ้าเป็นมันหมุนไปด้วยความโง่เอาวิชานำหน้าเนี่ยมันก็เป็นวัฏจักร มันหมุนเป็นวัฏจักรคือหมุนไปสู่ภพชาติเวียนว่ายตายเกิดทุกข์โศกเศร้าเสียใจคับแค้นใจไม่มีที่จบสิ้นมันหมุนไปสู่ความทุกข์เป็นวัฏจักรเวียนว่ายตายเกิด ส่วนธรรมจักรเนี่ย มันคนละเรื่องกันมันหมุนไปแต่ไม่มีผู้ยึด แต่หมุนไปอ่ะเพื่อดับอวิชชาในใจในดวงจิตวิญญาณที่ยังโง่อยู่ทุกดวงจิตวิญญาณ ในใจเราเนี่ยแม้แต่เราเนี่ย ตรัสรู้ไปเป็นพุทธเจ้าไปเป็นปัจเจกพุทธเจ้าไปเป็นพระอรหันต์แล้วเนี่ยขันธ์ห้าดับหมดแล้วเนี่ยธาตุรู้ไม่ปรากฏอะไรเนี่ย แต่ธรรมจักรในธาตุรู้เนี่ยที่มันไม่ปรากฏอะไรเนี่ยมันก็ยังหมุนไป กวาดล้างอวิชชาในในใจคนนี้เนี่ยมันไม่หยุดหมุนหรอกธรรมจักรอะ
เพราะว่าเป็นอานุภาพที่อยู่ในนั้นอยู่แล้ว
ใช่เป็นอานุภาพของบารมี พุทธบารมีธรรมบารมีสังฆ สังฆบารมีพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะมันไม่หายไปไหนหรอกเพราะว่า พุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันต์แม้แต่พอเราเนี่ยเป็นตรัสรู้เป็นพุทธเจ้าเป็นปัจเจกพุทธเจ้าเป็นอรหันต์แล้วบารมีไม่ได้หายไปไงมันเป็นบารมีจักรเนี่ยธรรมจักรมันเป็นบารมี ไม่ได้หายไปเป็นเป็นพุทธบารมีธรรมบารมีสังฆบารมีพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะไม่ได้หายไปนะไม่ใช่ว่าไม่ได้หายไปแล้วก็มีพุทธเจ้าอยู่แล้วบารมีอะไรก็ยังลอยอยู่ในอากาศไม่มีอะไรหรอกไม่ปรากฏอะไร แต่พอใจคุณเนี่ย สิ้นยึดไม่มีอวิชชาแล้วเนี่ยคุณก็จะรู้ได้ในใจคุณเพราะเป็นใจที่มันเป็นใจที่ไม่มีอวิชชาแล้วมันก็เลยรู้ด้วยใจที่ไม่มีอวิชชานั่นแหละแต่ใจที่มีอวิชชามันรู้ไม่ได้ ไอ้ใจที่ไม่มันไม่มีอวิชชาแล้วเนี่ยมันเลยรู้ว่าเอาเฮ้ยมันมีธรรมจักรหมุนอีกเว้ยอ๋อมันไม่ใช่มีแต่วัฏจักรแต่มันมีธรรมจักรแต่ธรรมจักรหมุนไปไม่มีอวิชชาเป็นตัวขับเคลื่อน แต่ไปอ่ะไปล้างอวิชชาใน ในใจเราเสร็จแล้วก็ไปล้างอวิชชาในใจผู้อื่นอีกต่อไป ธรรมจักรเนี่ย มันเป็นเป็นอมตะ ไม่มีวันสูญหาย เออไม่มีวันสูญหาย เพราะว่าพุทธเจ้าทุกพระองค์ ตรัสรู้ได้ก็เพราะธรรมจักรเนี่ยพุทธเจ้าไม่มีอาจารย์นี่ ใครละเป็นอาจารย์พุทธเจ้าแท้จริงกับพระธรรมนี่แน่
ก็เลยไม่มีวันตายนะธรรมจักรไม่มีตาย
เออเลยไม่มีวันตายถ้าถ้าธรรมจักรตายเมื่อไหร่นะ พุทธเจ้าไม่มีแล้วในโลกพระพุทธเจ้าไม่มีอาจารย์ พุทธเจ้าไม่มีทางที่จะตรัสรู้พุทธเจ้าได้ปัจเจกพุทธเจ้าก็ตรัสรู้ไม่ได้ เพราะไม่มีอาจารย์เหมือนกันปัจเจกพุทธเจ้าไม่มีอาจารย์ แต่ตั้งศาสนาไม่ได้เท่านั้นเองกี่องค์กี่องค์ก็ธรรมจักรอันเดียวกันไม่ใช่ว่ามีธรรมจักรอันเก่าอันใหม่อะไรหรอกคือธรรมจักรเดียวกันนั่นแหละมันก็เลยหมุนต่อไปเรื่อยๆส่งต่อองค์หนึ่งพอองค์หนึ่งดับขันธ์ปรินิพพานไปก็ส่งต่ออีกองค์หนึ่งองค์หนึ่งดับขันธ์ปรินิพพานไปก็ส่งต่ออีกองค์หนึ่ง ส่งจากใจสู่ใจนะคือใจที่สิ้นยึดไม่มีอวิชชาแล้วเนี่ย ก็ส่งต่อจากใจสู่ใจจากใจสู่ใจมันไม่มีจบสิ้นหรอก
จริงๆมันเหมือนจักรอันนี้มันพร้อมที่จะปรากฏอยู่แล้วแต่ว่า ด้วยความยึดถือของเราเนี่ยมันเลยทำให้จักรอันนี้คือปรากฏขึ้นมาไม่ได้แล้วก็หมุนออกไปไม่ได้
ใช่ใช่คือความเป็นตัวตนอวิชชาเนี่ยความดื้อที่บอกว่ามานะเนี่ยมานะทิฏฐิที่ความดื้อเนี่ยดื้ออมานะทิฏฐิบวกอวิชชาเนี่ยมันดื้อมันขวางนะจักรเนี่ย พร้อมที่จะเข้าไปกวาดล้างในใจเราให้ตลอดเวลาไม่มีไม่มีวันหยุดพักเลยแต่ของเราเนี่ยมันไปหมุนกลับด้านกับท่าน เราเนี่ยหมุนเหมือนกันแต่หมุนกลับด้านเราหมุนเป็นวัฏจักรวัฏฏะเอาหมุนใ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 นอวิชชามานะทิฏฐิ เราเอามานะทิฏฐิตัวเราเนี่ยเข้าไปหมุนขวางธรรมจักรคือหมุนกลับด้านกับท่านน่ะ ท่านก็พยายามจะเข้ามาหมุนช่วยเราอยู่ธรรมจักรเนี่ยแต่เราอะดันไปหมุนขวางท่านซะเฉยเลย เอาตัวตนของเราเอามานะทิฏฐิแต่ก็มันคือความไม่รู้ไง อวิชชาคือความไม่รู้ ก็เหมือนอย่างเมื่อกี้ ท่านไม่รู้ท่านก็ตั้งไว้อะ ในใจมันหมุนสติปัญญามันพอรู้ตาจี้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 ปุ๊บมันพอมันเข้าใจมันหมุนดิ้ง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 โอ้มันหมุนได้สักวันหนึ่งมันคงจะดับได้เพราะว่ามันเป็นสังขาร เลยเข้าใจว่าเออพอมันมันดับหมดแล้วเราก็เลี่ยงเก่าเป็นนิพพาน <laughs> ไปใจอย่างนี้มันก็มีตัวตนไปรอความหวังมันจะเกี้ยงเก่าสิ สติปัญญามันต้องมีอยู่ที่มันเป็นเป็นสติปัญญาอัตโนมัติใครบอกว่าสติปัญญามันหายไปแล้ว เขาบอกว่ามันเป็นสติปัญญาอัตโนมัติ สติปัญญาอัตโนมัตินั่นก็คือธรรมจักรนั่นแหละมันอยู่ในธรรมจักรเป็นสติปัญญาอัตโนมัติ ส่วนได้วัตตะเนี่ยมันคือไม่มีสติปัญญาคือโง่ มันหมุนกันด้วยด้วยความไม่มีสติปัญญา กับหมุนด้วยความมีสติปัญญาเป็นเป็นหมุนอัตโนมัตินะไม่ใช่ว่ามีตัวเราเนี่ยไปช่วยหมุน เออแต่ถ้าเป็นวัตตะเนี่ยมันมีตัวเราเนี่ยเข้าไปร่วมหมุน แต่ธรรมจักรเนี่ยไม่มีตัวเราเข้าไปช่วยหมุน แต่มันเกิดจากสติปัญญาอัตโนมัติ บวกกับบารมี มันก็เลยกลายเป็นธรรมจักรอวิชชาดับไปหายโง่ในธาตุรู้อัตโนมัติเนี่ย กับสติปัญญาไม่ได้แยกกันหรอกในธาตุรู้มันชื่อมันรู้นี่ไอ้สติปัญญานี่ก็คือรู้นี่แหละที่เป็นธาตุรู้รู้นี่แหละคือคือสติปัญญาไม่ใช่ว่าสติปัญญาแยกกับธาตุรู้นะ บารมีก็คือรู้ คือไม่ไม่แยก คลื่นก็มาจากธรรมจักรภายนอกเนี่ย เป็นธรรมจักรที่หมุนมาจากภายนอก เออเป็นคลื่นที่ธรรมจักรภายนอกที่คือพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะพุทธบารมีธรรมบารมีสังฆบารมีพระธรรมเนี่ยพุทธเจ้าเคารพพระธรรมเป็นอาจารย์เนี่ยก็คือธรรมเนี่ยที่อยู่ในธรรมชาติอยู่ในใจของเรานี่แน่เพราะว่าในในร่างกายจิตใจเราก็เป็นธรรมชาติมันมีความว่างอยู่ธรรมจักรเนี่ยมันอยู่ในทุกความว่าง แต่เราเนี่ยไปขวางธรรมซะ เมื่อเอาพระสัทธรรมคำสอนพุทธเจ้าเนี่ย ค่อยๆพูดขัดเกลาล้าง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 ให้หายโง่ค่อยๆยอม น้อมใจยอมรับธรรมพุทธเจ้าพระสัทธรรมของพุทธเจ้าคำสอนน่ะเข้ามามันค่อยๆล้างความโง่หายไปอ่ะความโง่หายไปไอ้จักรข้างในที่เป็นธรรมจักรก็เริ่มหมุน แล้วได้รู้เนี่ยมันรวมแล้วคือรู้เนี่ยมันก็รู้ไปหมดแน่ แต่ไม่ได้รู้ยึดไอ้นั่นน่ะคือเป็นธาตุรู้ไอ้รู้ที่มันรู้ไม่ไม่ได้รู้ยึดเนี่ยมันคือธาตุรู้แต่มันรู้ไปหมดเลยแน่ แต่มันน่ะ เป็นรู้ที่ไม่ยึดไม่มีตัวตนของผู้ยึดไม่ใช่ว่ารู้มันพยายามทำมันไปพยายามให้ไปรู้แล้วมันไม่ยึดแต่รู้เนี่ยมัน มันรู้ไปหมดแต่เนี่ยมันเป็นคุณสมบัติของธาตุเนี่ย คือมันไม่มีตัวตนไม่มีไม่มีอะไรเลยมาเลยได้แต่รู้มันยึดไม่ได้ คือไอ้ไอ้รู้นี่แน่มันรวมสติปัญญารู้แบบมีสติปัญญาถ้าไม่มีสติปัญญานะเรียกว่ารู้โง่มันยึดไปหมดแหละ ไอ้รู้ที่ไม่ยึดเนี่ยเรียกว่ารู้มีสติปัญญาแล้ว มันสติปัญญาไม่ได้แยกจากรู้บารมีก็ไม่ได้แยกจากรู้คือ จะรู้มากน้อยขนาดไหนก็อยู่ที่ว่า ทุกท่านเนี่ยไปถึงธาตุรู้ตรัสรู้เนี่ยพุทธเจ้าปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันต์ตรัสรู้ไปถึงธาตุรู้เหมือนกันแต่เมื่อตรัสรู้ไปถึงธาตุรู้แล้ว รู้ไม่เท่ากัน ความรู้ไม่เท่ากัน ความรู้ไม่เท่ากันเพราะว่าบารมีสร้างมาไม่เท่ากัน แต่รู้เหมือนกันคือรู้แล้วไม่มีตัวยึดไม่มีผู้ยึด แต่แต่รู้ตัวตนของผู้ยึดไม่มีตัวตนของผู้รู้ไม่มีแต่ในความรู้บารมีไม่เท่ากัน เพราะนั้นพุทธเจ้าพระอรหันต์ พระปัจเจกพุทธเจ้าท่าน เมื่อท่านสิ้นยึดและตรัสรู้แล้วมีขันธ์ห้าเหมือนกันแต่ความรู้ของท่านไม่เหมือนกันความรู้ของท่านโอ้เป็นอจินไตยมันยากที่จะรู้ว่าท่านรู้อะไรบ้าง ท่านรู้ขนาดจิตเดียวเนี่ยที่ท่านบอกว่าโอ้ย แค่ฟ้าผ่าเปี้ยงเดียวระลึกได้ถึงแสนโกฏชาติแต่รุ่นลูกศิษย์ฟ้าผ่าเปี้ยงทะลุได้ระลึกชาติได้แค่หมื่นโกฏชาติมันต่างกันระหว่างความสามารถ บารมีไม่เท่ากันแต่ บรรลุอรหันต์สิ้นยึดเท่ากัน แต่บารมีไม่เท่ากัน
แต่คือออกมาจากที่เดียวกันแต่ว่าที่ออกมาปรากฏไม่เท่ากันคือบารมีไม่เท่ากัน
เออ บารมีไม่เท่ากัน แล้วยังพุทธเจ้าไม่ต้องพูดเลยว่ารู้ขนาดไหน คือความรู้พระองค์ไม่ไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีประมาณคือทะลุหมด แต่พระอรหันต์เนี่ยความรู้ก็ยังไม่เท่ากัน แต่สิ้นยึดเหมือนกันไม่มีตัวตนของผู้ยึดเท่ากัน แต่ความรู้ไม่เท่ากัน อันนี้ไม่ มันไม่มีในพระไตรปิฎก ไม่มีในพระไตรปิฎกแต่เราจะมารู้แจ้ง เข้าไปถึงไอ้ ธรรมชาติที่บริสุทธิ์ที่เป็นธาตุรู้เนี่ยได้ก็ต้องอาศัยความรู้จากคำพระสัทธรรมคำสอนพระเจ้าจากพระไตรปิฎกแหละแล้วก็เข้าไปถึงไอ้ ความรู้ที่ ไอ้อะไรนะคัมภีร์ไร้ตัวอักษร คัมภีร์ไร้ตัวอักษรเออคัมภีร์ไร้ตัวอักษรพอเข้าไปถึงไอ้ไอ้ก็อาศัยคัมภีร์ที่มีตัวอักษรคือพระไตรปิฎกเนี่ย แล้วเข้าไปถึงคัมภีร์ไร้ตัวอักษรคือใจ พอเข้าไปถึงใจแล้วจะเนี่ย โอ้โห มันคนละเรื่องเลยเพราะว่าไอ้คัมภีร์ที่มีตัวอักษรเนี่ย ทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะ ตรัสรู้ตามพระพุทธเจ้าได้เป็นอนุพุทธะคือ รู้แค่ใบไม้ใบเดียวในป่าใหญ่คือเพื่อความพ้นทุกข์เท่านั้นเพื่อดับวัฏฏะไม่ให้หมุนวนไปแต่พอคุณไป เป็นใจที่สิ้นยึดแล้วเนี่ย ตอนนี้แหละโอ้โหมันกลายเป็นความรู้ใบไม้ในป่าใหญ่เลย แต่ความรู้ที่คุณเอามาตรัสรู้ตามพระเจ้าแค่ความรู้เอามาแค่ใบไม้ใบเดียวแต่ความรู้พุทธเจ้าที่สอนที่มีในใจพระองค์อ่ะคือใบใบไม้ในป่าใหญ่ พุทธเจ้าเนี่ยไม่ได้เอามาสอนทั้งหมดเอาไปสอนแค่ เนี่ยพระไตรปิฎกเนี่ยคือ ใบไม้ใบเดียว เอาไปสอนแค่ใบไม้ใบเดียวถ้าเทียบกับความรู้พุทธเจ้าเนี่ยใบไม้ในป่าใหญ่แต่พุทธเจ้าเอามาสอนแค่ใบไม้ใบเดียวเพื่อว่าใบไม้ใบเดียวกว่าจะจะตายก็ยังตรัสรู้ตามไม่ทันเลยอ่ะไม่สอนเลยมากมายแต่พอคุณเนี่ย ตรัสรู้ตามพุทธเจ้าเป็นอนุพุทธะแล้วเนี่ย คุณได้ใบไม้ในใบเดียวในป่าใหญ่พุทธเจ้ามาแล้วเนี่ย ตอนนี้เนี่ย คุณเนี่ยกลายเป็นเป็นใจที่สิ้นยึดแล้วเนี่ย เป็นใจเดียวกับพุทธเจ้าแล้วใจที่สิ้นยึดตอนนี้แหละคุณกลายเป็นใบไม้ในป่าใหญ่ไปเลยไม่ใช่ใบไม้ในความรู้คุณเป็นใบไม้ในป่าใหญ่แต่ใบไม้ในป่าใหญ่ยังไงคุณก็ ป่าใหญ่คุณก็ไม่กว้างขวางเท่าพุทธเจ้า คือป่าคุณเล็กกว่าพุทธเจ้า แต่คุณมากกว่าใบไม้ในในใบเดียวกันแล้วกันแต่กลายเป็นใบไม้ในป่าใหญ่ความรู้ใบไม้ในป่าใหญ่ดังนั้นความรู้ที่ออกมาจากใจอ่ะมันจึงไม่มีในพระไตรปิฎก
อ๋อ
แต่ คุณจะเข้าไปถึงใจ เนี่ยได้ด้วยต้องอาศัยอ่ะความรู้ในใบไม้ในใบเดียวนี่แหละ และคุณเข้าไปถึงใจแต่พอคุณถึงใจแล้วคุณไปรู้ไปกลายเป็นใบไม้ในป่าใหญ่ความรู้ในใจคุณเนี่ย ที่เป็นพุทธะเนี่ย มันจึงมากกว่าในพระไตรปิฎก ในพระไตรปิฎกจึงไม่มี
อ๋อ
เนี่ย แล้วในคนที่เข้าใจผิดคือไปบล็อกไว้ว่า จะเกินพระไตรปิฎกไม่ได้ความรู้เกินพระไตรปิฎกไม่ได้ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์อะไรมาสอนเกินกว่าไปพระไตรปิฎกอยากจะฆ่าให้ตายหมด ไอ้พวกนี้มันไม่รู้บาปกรรม นรกกินหัวมันเข้าใจว่าความรู้เนี่ย พุทธเจ้าเนี่ยจะต้องมีแค่
พระไตรปิฎก
แค่ใบไม้ใบเดียวในพระไตรปิฎกแต่ใจของพุทธองค์เนี่ยคือความรู้ในป่าใหญ่แต่เอามาสอนเนี่ยแค่ใบไม้ในใบเดียวในพระไตรปิฎก แต่พอคุณรู้คุณรู้แจ้งใบไม้ในใบเดียวในพระไตรปิฎกจนเข้าไปถึงใจที่สิ้นยึดคุณกลายไปเป็นใบไม้ในป่าละลูกใบไม้ในป่าแต่ใบไม้ในป่าคุณยังไงก็เป็นป่าเล็กกว่าพุทธเจ้า เพราะบารมีคุณสร้างมาเพื่อเป็นอรหันต์เป็นสาวกของพระองค์ไม่ได้ว่าเป็นพุทธเจ้าเป็นเราเป็นแค่อนุพุทธะ
ป่าที่เป็นอุทยานกับป่าป่าละเมาะป่า ป่าอะไร
อันนี้พอพอเข้าใจนะโอ้ยอันนี้ไม่มีไม่มีเขียนในไตรปิฎกเนี่ยแต่อันเนี้ยมันเป็นความรู้มาจากใจก็พูดมาให้ฟัง